สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องแนนศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้น้องแนนมากับรถทำเงินทำงาน ตอนเดียวติดตู้ทึบคันนี้นะคะ มาดูเลยค่ะ คันนี้นะคะ เครื่อง 2.4 นะคะ เดิม ดูฝากระโปรงด้านบนเลยนะคะ ให้ดูห้องเครื่องกันเลยนะคะเมคอาร์คเดิมนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบ รูกลมไม่เบี้ยวนะ ส่วนของห้องเครื่องนะคะ เครื่องไม่เยิ้ม แผ่นเพจ Toyota Motor Thailand เรียบเนียนกับตัวรถ คานเดิม รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ ดูได้เลยเมคอาร์คเดิม ตัว L ตัว R อยู่ครบนะ เดี๋ยวน้องแนนจะติดเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ นี่นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย นะคะ คันนี้นะคะ รถตอนเดียวติดตู้ทึบปี 2017 นะคะ ตอนเดียวติดตู้ทึบปี 2017 นะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกับน้องแนนค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ของแต่งของแถมเพียบไม่ว่าจะเป็นแม็กเวล 5 ก้านน็อตเลสีแดงแม็กใหม่ยางปีใหม่จัดให้คู่หน้าเลยนะ คันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารโทนสีดำนะ หล่อๆเลยได้ในส่วนของเบาะหนังด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเกียร์ นะคะ ดูได้เลย ห้องโดยสารสภาพ 99% เลยจ้า สวยงามหรูหราเลยนะคะ สไตล์รีโวนะคะ ดูรอบคัน ตัวนี้เป็นสีรถนะคะ สีขาวเดิมๆเมคอาร์คข้างกระบะ ดูได้เลยนะ ตู้ อันนี้เป็นตู้สูงนะคะ2เมตร10นะคะ จดทะเบียนลงเล่มเรียบร้อยแล้ว พร้อมวิ่งงานตู้ใหม่สั่งทำคันต่อคันนะ ของแต่งของแถมยังไม่หมดนะคะ ในส่วนของกระทะบรรทุกคู่หลังนะคะ ตัวนี้ยาง XCD2 นะ ปี 2023 แถมให้ไปเลยนะคะ ยังไม่หมดนะสำหรับคันนี้ค้ำหลบป้ายแต่งหล่อเพิ่มให้ไปอีก ของใหม่จัดให้ ดูรอบคัน ดูได้เลยนะคะ มาดูรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ หล่อๆสติกเกอร์รีโวติดเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รถปี 2017 นะคะ ตอนเดียวติดตู้ทึบ เราขายแค่เพียงราคาสุดพิเศษเลยนะคะ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับโปรโมชั่นเดือนนี้ด้วยนะคะ เปย์ไม่ยั้งปังไม่หยุดช่วยผ่อนอีก 5 งวด ใครอยากได้รถไปทำเงินทำงานนะคะ รีบโทรมาเลยค่ะ 0814999044 นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะน้องแนนพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รีบโทรมานะคะ